สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง YouTube นะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะ วันนี้คลิปนะคะมีทีเด็ดด้วยนะคะสำหรับรุ่น SPORT คันนี้นะคะเป็น ดี บี แอล นะคะ รุ่น SPORT นะคะเครื่อง สองพัน ดีเซลนะคะ แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็คันนี้นะคะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะเกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ค่ะ ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถนะคะ หกหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวสิจะพาวนรอบคันนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปดูเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น SPORT นะคะสีดำนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาเลยนะสำหรับรุ่นนี้ และพิเศษนะคะช่วงล่างที่มากับรถ SPORT นะคะได้เป็นโช้ค monotube มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายผ่อนแรง แล้วก็แต่งเป็นสติกเกอร์เนี่ยรอบคันเลยนะทีนี้เดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะไปชมนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรให้บ้างนะคะในโปร ออกรถเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน นะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านหน้าเลยใส่เป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นะทำสีด้วยค่ะ ตัวหนังสือ Ford สีดำตัดขอบแดง และมีไฟสีส้มให้ด้วยนะคะ สาม จุดนะคะ รถสีดำนะแต่งตัดแดงขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าได้เป็นไฟ แอล อี ดี มี Daytime มาให้ด้วยนะคะ และสีก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าไปให้นะ ส่วนไฟตัดหมอกก็ได้เป็น แอล อี ดี เหมือนกันค่ะพี่ แต่ไฟตัดหมอกของรถ Next Gen เนี่ยอัจฉริยะ พวงมาลัยหมุนทางด้านขวา ไฟตัดหมอกด้านขวาติดนะคะ พวงมาลัยหมุนทางด้านซ้าย ไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดนะ ส่วนสีด้านหน้านะ ตรงคางนะคะเขาจะมีตัดเป็นสีเทากาไฟ ตัดสลับนะคะกับสีเงินนั่นเองค่ะ ที่มากับตัวโรงงานได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ห่วงลากจูงมาให้ด้วยนะคะสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะ ด้านข้างก็จะได้คิ้วล้อออฟโรดนะคะหกนิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะหล่อๆแบบนี้นะคะ ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ ส่วนความสูงเนี่ยของตัวรถเนี่ยเท่าเดิมที่เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนั่นเองค่ะ เป็นแม็กมาเวลลายบิดขีดแดงขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็รัดกับตัวยางเนี่ยเป็นยางมอนสเตอร์ ซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะพี่ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดหรือ on-road ก็ตามนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของรุ่น SPORT เนี่ยสีบอกเลยนะคะว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าช่วงล่างที่ได้จากโรงงานเนี่ยได้เป็นโช้ค monotube มาให้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะ แก้มข้างนะคะเป็นเทอร์โบนะซิงเกิลเทอร์โบเทอร์โบหนึ่งลูกนะคะร้อยเจ็ดสิบแรงม้า แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะ กระจกนะคะพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะที่มุมกระจกนะคะ เบ้ารองมือติดตั้งแล้วนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนมือจับมีเซ็นเซอร์ที่ตัวมือจับด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ก็คือเวลาล็อกกดตัวนี้ ถ้ากุญแจนะคะตัวนี้อยู่ที่พี่นะคะ ล้วงมือเข้าไปนะ กระจก ก็จะเปิดพร้อมกับปลดล็อกรถให้นะคะ เพราะว่าใช้เป็นกุญแจ Smart Keyless Entry นั่นเองค่ะ นี่เลยนะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างที่ลูกค้า request นะคะ ก็เลือกเป็นตัวม้าพร้อมวิ่งแบบนี้เลยนะ เฉดสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็มีคำว่า Wildtrak สีแดง เป็นตัวตัดกับสีรถด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลายสาดโคลนนะคะ ถึงด้านหลังเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายมี texture นะคะ เพิ่มเติมเป็นตัวหนังสือ Ford นะคะ แล้วก็เป็นลายดาวพร้อมตัวหนังสือคำว่า Off Road แบบนี้นะคะ ด้านท้ายยังไม่พอนะ ด้านท้ายก็จะมีสติกเกอร์ลายสาดโคลนลายล้อรถ แล้วก็มีตัวม้าพร้อมตัวหนังสือฟอร์ดสีแดงแบบนี้มาให้ด้วยนะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับตัวข้อไฟท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่น SPORT นะคะ มือเปิดจะได้กันรอยแบบนี้เลยค่ะพี่ แล้วก็ ตัวฝาท้ายเขามีกันรอยมาให้ และฝาท้ายรุ่น SPORT เนี่ยได้เป็นฝาท้ายผ่อนแรง ผู้หญิงใช้งานง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มีตัววัดเซนติเมตรเนี่ยยาวสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนเลยนะคะ กันชนท้ายนะคะได้แบบนี้เลยค่ะพี่มาจากโรงงานนะคะเป็นแบบ two step นะคะแล้วก็ได้ไฟสองป้ายทะเบียนเนี่ยได้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิจะพาไปชมภายในนะคะของรถ SPORT กันนะคะ ว่าเขาจะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ มาดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะที่เจอนะจะเป็นพวงมาลัยนะคะ power ไฟฟ้านะคะ ระบบ e-pass นะคะ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็หน้าเรือนไมล์เนี่ยได้ เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะ ฝั่งด้านซ้ายค่ะ มีตั้งความเร็วนะคะ ล็อกความเร็วได้ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นหน้าจอกลางนะขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลได้จากแอปพลิเคชันที่หน้าจอมือถือนะคะ Ford Pass นั่นเอง ดูพิกัดตัวรถได้ที่หน้าจอมือถือนั่นเองค่ะ แอร์แยกซ้ายขวานะคะ เป็นอุณหภูมิอิสระได้นะคะ แล้วขยับลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ Type A และ Type C ค่ะ เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ มีกึ่ง manual ให้เล่นด้วยค่ะ แล้วก็โหมดฟังก์ชันนะคะ ปรับการขับขี่นั่นเองค่ะ เป็นโหมด SPORT เอ่อ โทษทีค่ะ เป็นโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ แล้วก็รุ่น SPORT ได้เบาะหนังตรงรุ่นมาจากโรงงานด้วยนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บคู่สีเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะคะ ไฟหน้าออโต้ค่ะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันของรถรุ่น SPORT นะคะ เรียกว่ามาเต็มเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็ได้เป็น monotube ด้วยนะคะ แล้วก็แต่งตามโปรแบบนี้นะคะ หกหมื่นเก้าพัน นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ แล้วก็สมรรถนะดีๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford สิริค่ะ หรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก นะคะ เก้า แปด สาม สอง นะคะ ยินดีบริการนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปรถต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้นะคะ สิขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ